ค่ะเพื่อนๆยายแมวมีเปลือกมะนาวเยอะอย่างนี้ จะทิ้งก็เสียดาย ทำอะไรได้ดีนะ อ๋อ ยายแมวนึกออกแล้ว ตามไปดูเลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาพบกับช่องยายแมวพาทำอีกแล้วนะคะ กับสาระความรู้เล็กๆน้อยๆจากทางช่องค่ะ วันนี้ยายแมวจะพาเพื่อนๆมาทำน้ำยาไล่แมลง โดยทำมาจากเจ้านี่เลยค่ะ มะนาว เวลาที่บ้านทำกับข้าวแล้วใช้มะนาว หรือว่าคั้นน้ำมะนาวแล้วเหลือเปลือกมะนาว เราจะทิ้งก็จะเสียดาย เพราะฉะนั้นวันนี้ยายแมวจะชวนเพื่อนๆมาทำน้ำยาไล่แมลงโดยใช้เปลือกมะนาวกันค่ะ ตามไปดูกันเลยค่ะ วัสดุของเราวันนี้ก็จะมีแค่มะนาวค่ะ ไปค่ะ ไปทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะนำเปลือกมะนาวค่ะเพื่อนๆ ใส่ภาชนะ หม้อหรือ อะไรก็ได้ที่สามารถเรานำไปตั้งไฟได้ค่ะ เสร็จแล้วเติมน้ำเปล่าค่ะ น้ำเปล่าสะอาดเนี่ยแหละค่ะ เทไปให้ท่วมเลยค่ะ ท่วมเปลือกมะนาวนะคะ เอาแค่พอท่วมค่ะ เสร็จแล้ว เราไปตั้งไฟกันค่ะ พอใส่หม้อและเติมน้ำเสร็จ เรานำมาตั้งไฟค่ะ เราจะตั้งไฟและเคี่ยวเปลือกมะนาวนี้ เป็นเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวหลังจากหนึ่งชั่วโมงครบแล้ว เรามาดูกันค่ะ ค่ะ ครบหนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ กลิ่นหอมมากเลยค่ะ ในมะนาวก็จะมีน้ำมันหอมระเหยนะคะ แล้วก็มีกรดที่สามารถช่วยกำจัดและไล่แมลงได้ค่ะ จากนี้เราจะยกลงจากเตาเพื่อพักไว้ให้เย็นก่อนนะคะ ค่ะเพื่อนๆ หลังจากที่เราต้มเปลือกมะนาวผ่านไปหนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ แล้วก็ยกลงมาพักไว้จนเขาเย็นแล้ว ทีนี้เราจะมากรองค่ะ กรองเพื่อเอาแต่น้ำนะคะยายแมวจะใช้ผ้าขาวบางในการกรองค่ะ กันเมล็ดกันเศษกันกากที่จะเข้าไปอุดตัน หัวฉีดพ่นของเรานะคะ เราจะกรองเราจะคั้นออกมาจากเปลือกเขาให้หมดเลยค่ะ ในมะนาวก็จะมีน้ำมันหอมระเหยนะคะ และกรดสามารถไล่และกำจัดแมลงได้นะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ แล้วเราก็จะได้น้ำมะนาวที่ต้ม สกัดเอาน้ำมันหอมระเหยของเขาออกมาแล้วนะคะ ในการฉีดพ่นเราจะใช้น้ำเปล่าหนึ่งลิตรกับ น้ำมะนาวหรือน้ำเปลือกมะนาวนี้นะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ เสร็จแล้วเราจะเพิ่มประสิทธิภาพด้วยการใส่ สารจับใบด้วยน้ำยาล้างจานค่ะ ประมาณ ครึ่งช้อนชาค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ เพื่อช่วยกำจัดแมลงและหนอนนะคะ เสร็จแล้วปิดฝาค่ะ เขย่าทั้งสองอย่างให้เข้ากันเลยนะคะ ส่วนที่เหลือนี้ เราสามารถเก็บได้โดยเรากรอกใส่ขวดหรือเก็บใส่ภาชนะไว้ ในที่ร่มสามารถเก็บได้อยู่นานถึงสองสัปดาห์เลยค่ะเพื่อนๆ ไปค่ะ ไปฉีดพ่นกันค่ะ ค่ะเพื่อนๆ การฉีดพ่นด้วยน้ำมะนาวหรือน้ำเปลือกมะนาว ไล่แมลงมดหนอนนะคะ เราสามารถฉีดได้อาทิตย์ละครั้งค่ะ ฉีดไปให้ทั่วๆต้นเลยนะคะ เพื่อป้องกันศัตรูพืชค่ะ ในมะนาวจะมีน้ำมันหอมระเหยและก็กรดที่สามารถกำจัดและไล่ศัตรูพืชได้ค่ะ ฉีดไปให้ทั่วๆเลยนะคะเพื่อนๆ เราสามารถป้องกันแมลงมดหนอนได้ค่ะ ที่จะมาทำลาย ต้นพืชของเรานะคะ โรคใบเหลืองใบหงิกใบงอเราสามารถป้องกันแมลงค่ะ เพื่อที่จะไม่ให้มาทำลายให้เป็นโรค ใบหงิกใบงอได้นะคะ สำหรับคลิป น้ำยาไล่แมลงด้วยเปลือกมะนาว เพื่อนๆมีข้อสงสัย ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องยายแมวพาทำได้นะคะ หากคลิปน้ำยาไล่แมลงด้วยเปลือกมะนาวเพื่อนๆเห็นว่ามีประโยชน์ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องยายแมวพาทำด้วยนะคะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ